สวัสดีค่ะ แม่จ๋าจากช่องบ้านนาในป่าปูนค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับเงินช่วยเหลือจากภาครัฐนะคะ รวมถึงนโยบายต่างๆ เกี่ยวกับภาครัฐนะคะ ช่องของเรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่เป็นประโยชน์กับประชาชนทุกคนนะคะ และที่สำคัญเรานำเสนอข้อมูลข่าวอย่างตรงไปตรงมานะคะ และก็อัปเดตข้อมูลเฉพาะที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเท่านั้นนะคะสำหรับข้อมูลนะคะที่เห็นกันเยอะมากนะคะ ในฟีดข่าวต่างๆ นั่นก็คือข่าวเกี่ยวกับการเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่นะคะ ก็ทำให้พ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านนะคะ ต่างก็ตั้งตารอคอยว่าเมื่อไหร่นะคะ รัฐบาลจะเปิดให้ลงทะเบียนบัตรคนจนอีกนะคะ เพราะว่าตอนนี้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะคะ การเยียวยาต่างๆ ก็อาจจะยังไม่เพียงพอนะคะ ถ้าเกิดว่าได้ลงทะเบียนบัตรคนจน ก็อาจจะมีการได้รับเงินเพื่อมาเยียวยาชีวิตและก็ครอบครัวนะคะ ข่าวอัปเดตล่าสุดวันนี้ก็คือวันที่ 13 กันยายน 2564 การลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่เป็นอย่างไรนะคะ ถึงขั้นตอนไหนแล้ว ติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะดิฉันขออนุญาตเท้าความนะคะ ในส่วนของโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ซึ่งโครงการนี้มีมานานมากแล้วนะคะ ตั้งแต่ปี 59 รัฐบาลได้ประกาศให้ประชาชนนะคะ ที่มีรายได้น้อยนะคะ ไปลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งในตอนนั้นนะคะ ประชาชนค่อนข้างที่จะกลัว เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปลงทะเบียนแล้วนะคะกลัวว่าจะติดแบ็คลิสต์ไปกู้ซื้อบ้านซื้อรถไม่ได้ เพราะว่าในขณะนั้นนะคะ เศรษฐกิจมันยังฟื้นตัวแล้วก็ยังพอไปได้อยู่นะคะ ประชาชนยังทำมาหากินได้ รวมทั้งนะคะ ในขณะนั้นเรายังไม่ได้เข้าใจนะคะ เงื่อนไขของโครงการอย่างถ่องแท้ เพราะว่าเพิ่งเปิดเพิ่งเริ่มโครงการนั่นเองก็คือประชาชนค่อนข้างที่จะยังไม่ให้ความสนใจในการลงทะเบียนนั่นเองนะคะ จากนั้นปี 60 ได้เปิดลงทะเบียนเป็นครั้งที่2ประชาชนก็เริ่มให้ความสนใจในการลงทะเบียนมากขึ้น ซึ่งตั้งแต่ปี 60 นะคะ คุณแม่ของดิฉันก็ลงทะเบียน และก็ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาผ่านบัตรคนจนมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะคะ จากนั้นในปี 61 นะคะ ก็ได้มีการเปิดลงทะเบียนในรอบเก็บตกนะคะ ภายใต้โครงการไทยนิยม ซึ่งตอนนั้นเป็นการเก็บตกในส่วนของคนชราคนพิการแล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงนะคะ เพื่อให้สามารถเข้าถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนได้ และก็กลุ่มบุคคลเหล่านั้นที่ได้ลงทะเบียนตั้งแต่ปี 59 60 61 ก็ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาตามมาตรการช่วยเหลือต่างๆ จนถึงทุกวันนี้นั่นเองค่ะ หลังจากเปิดลงทะเบียนเก็บตกนะคะสำหรับคนชราคนพิการผู้ป่วยติดเตียงนะคะตั้งแต่ปี 61 ภายใต้โครงการไทยนิยม ก็ไม่ได้มีการเปิดให้ประชาชนคนไทยลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนอีกเลยนะคะ ก็รวมๆแล้วเกือบๆ3ปีหรือ3ปีกว่าแล้วนะคะประชาชนคนไทยต่างก็ตั้งตารอคอยนะคะอยากจะลงทะเบียนนะคะเพื่อให้ตัวเองได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเพราะว่าในบัตรสวัสดิการเหล่านี้นะคะมีโครงการช่วยเหลือต่างๆมากมายนะคะก็มีคำถามนะคะว่าจะเปิดลงทะเบียนเมื่อไหร่ก็มีการประโคมข่าวหลายรอบแล้วนะคะว่าจะเปิดประมาณช่วงนั้นช่วงนี้คาดการณ์กันไปต่างๆนานาแต่ว่าจนกระทั่งวันนี้3ปีกว่าแล้วยังไม่สามารถเปิดให้ลงทะเบียนได้อีกนะคะเพราะว่าปัญหาจาก โควิด -19 ด้วยแล้วก็อาจจะมีปัญหาด้านอื่นๆด้วยนะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็จะขออนุญาตแจ้งข่าวบอกกล่าวพ่อแม่พี่น้องนะคะที่ติดตามรับชมข่าวส่วนใหญ่ข่าวก็จะมีฟีดข่าวขึ้นทุกวันบางสำนักข่าววันหนึ่งโพสต์3ครั้ง4ครั้งในเรื่องของการลงทะเบียนบัตรคนจนแต่ความคืบหน้าล่าสุดขณะนี้นะคะวันที่ 13 กันยายน 2564 นะคะการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนขณะนี้วันนี้นะคะอยู่แค่ขั้นตอนการวางหลักเกณฑ์เพื่อเตรียมเปิดลงทะเบียนเท่านั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าขณะนี้นะคะการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนอยู่ในขั้นตอนการวางหลักเกณฑ์เท่านั้นพอวางหลักเกณฑ์เสร็จแล้วจะต้องเอาข้อมูลตรงนี้ไปเสนอคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากให้พิจารณาก่อนที่จะสามารถเปิดให้ลงทะเบียนได้นะคะบางสำนักข่าวอาจจะบอกว่าน่าจะเปิดประมาณมกรากุมภา อันนี้คือเป็นการสันนิษฐานนะคะจริงๆแล้วนโยบายตรงนี้คนที่ทำนโยบายจริงๆในส่วนของภาครัฐก็ยังไม่สามารถให้คำตอบได้นะเพราะฉะนั้นแม่จ๋าแอดมินเพจแอดมิน YouTube นะคะช่องบ้านนาในป่าปูนก็ขออนุญาตแจ้งว่าการบริโภคข่าวสารนะคะจะต้องพิจารณาถึงหลักเกณฑ์และก็ความเป็นจริงนะคะแล้วก็ บริโภคข่าวอย่างมีวิจารณญาณนะก็นะคะถ้าเกิดมีข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาก็จะอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบต่อไปค่ะ สำหรับหลักเกณฑ์การลงทะเบียนรอบใหม่นะคะซึ่งก็มีการนำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้หลายหลายสำนักข่าวแล้วก็แนวโน้มก็เป็นแบบนี้เหมือนกันทุกๆสำนักข่าวนะคะก็คือไม่ว่าจะเป็นคนจนหน้าเก่าหรือคนจนหน้าใหม่คนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนอยู่ในมืออยู่แล้วก็จะต้องลงทะเบียนใหม่นะคะเพราะอะไรคะเพราะว่า จะต้องเข้าสู่การคัดกรองพิจารณาตามหลักเกณฑ์นะคะว่าคุณสมควรได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือไม่ เพราะว่าเมื่อก่อนคุณอาจจะจน แต่ตอนนี้คุณอาจจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ไม่อยู่ในเกณฑ์ที่จะต้องได้รับเงินเยียวยาจากภาครัฐก็จะถูกตัดออกนะคะ ส่วนคนที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์เลยนะคะ ได้รับผลกระทบไม่ได้ทำงานนะคะ อยู่ในหลักเกณฑ์ที่ควรได้รับเงินเยียวยาผ่านโครงการบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดเปิดให้ลงทะเบียนนะคะ คนที่เคยถือบัตรอยู่แล้ว ก็อาจจะถูกตัดสิทธิ์ได้ ถ้าเกิดว่าท่านมีฐานรายได้เกินจากที่โครงการกำหนด ส่วนคนที่มีรายได้น้อยและยังไม่เคยได้รับบัตร ก็มีโอกาสที่จะได้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน แล้วก็ได้ใช้สิทธิ์ในบัตรนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอส่งกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ในช่วงที่พิษโควิด เศรษฐกิจล้มเศรษฐกิจค่อนข้างย่ำแย่เนาะ การได้รับเงินช่วยเหลือจากภาครัฐก็ถือว่าเป็นการนะเยียวยาตัวเราหรือครอบครัวเราได้ในระดับหนึ่งนะคะ ก็ขอให้ท่านติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะ แล้วก็ได้รับสิทธิ์การเยียวยาจากภาครัฐ ครบถ้วนทุกโครงการแล้วก็ทุกคนนะคะ ก็ขอส่งกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะ ถ้ามีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมนะคะ ก็จะรีบนำเสนอทันทีค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ